ชยาสนากาตาโพธาเชตวามารังสวะนา จตุสัจจสัพพังรัสังแยปิเวสุนาราสภตาตานหังการาทโยโพธาอัตเวสตินายกาสะเพปเตทิตามายหังมาตเกเตโมเนสราเสเสปเตนติตโตมายหังโวทธรรม อัวิโลจะเนสังขปาเตติตโตไมหังโเรสาภคุนากะร แนวกอนทานยอเป็นทิพาขาดสเมแห่งบ่อขาดลานอดจะวามะแกทาเคเนสวเนแหนม่หางอาสงฆานันทาราโรกาสปอร์จะมหานาม อุภาสงวามาสตะเกแกสารเตนเทภาคาสังเมงสุริยวัปปังการนิเสนนรสิริสามานโดสอพิตตมนิปงขะวกุมารกาสโกเทรามาเหเศเจนตวะตโกสอไมหังวะ นะเนนิจจังปะเตถาสิกุนากะโรภะโนอังโคลิมาโรจะอุบาลีนันทะเสวะเลเถระภาจฉิเมชาตานะละเตติระกะมะมะเสสาเสติมหาเถระวิจิตา

สิทาคเนเมตาโซตากังคัชาคางบาจโตอาสิวางเม่างคนลิมาลังขันทามบาระเรตัญจะอาตานาติยาโสตากังอากาเสชะธนาอาสิเสสาปาการสันเทตาชินานานาวรสัง

วิหารตังมาเหตะเลทธาปาเลตุมาสามแเตมหาปุริสาสภาเอเจวานตอโสทตอโสราโคชนานุภาเวนะจิตปาทโวทามานุภาเวนะจจตาริสังโฆสังทานุ चितान्तरायो साथामानु भावापालितो जरामे चिनपान्चरे